สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7447 Take to Travel JO1 Official นะครับ วันนี้แอดมินก็ได้มาทำธุระที่เซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับ ก็เลยแวะมาซื้อกาแฟที่ นี่ครับเขาจัดงานกาแฟดริปเนาะมีงานแล้วก็มีขนมนะครับ แล้วก็มีขาย เมล็ดกาแฟด้วยนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ FC ได้ดูก่อนจะแวะ ซื้อขนมและกาแฟกลับไปนะครับ โอเคนะครับ ตามกันไปดูบรรยากาศเลยครับ
ลงไหนแก้วที่สามลด เท่าไหร่นะคะ 5%นะจ๊ะ ถ้าแก้วแรกสองแก้วแรกไม่ลดใช่ไหมคะนะแก้วที่สามรับส่วนลด 5%กันเลยจ้ะอ่ะถัดมาอีกหนึ่งร้านค่ะกับร้านลองชงดูนะคะ ตัวนี้คุณพี่มาจากจังหวัดอะไรคะเมื่อวานนี้ กรุงเทพเลยนะคะ แล้วก็มีเมนู signature นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ butterbeer นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบลอยหน้าลอยตาหลายๆท่านแบบเออฟังชื่อเมนูแล้วแบบไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ ลองมาสอบถามได้ อย่างที่บอกไปว่าเขาเขียน story นะคะ แต่ละเมนูเนี่ยเขาก็จะเล่าให้ลูกค้าได้ฟังเนาะนะพร้อมกับชื่นชอบแบบไหนนะตัวนี้เขาก็แบบว่าอาจจะบอกตัวตนตัวเองด้วยนะว่าเราชอบแบบสไตล์แบบไหนนะคะนี่เลยแล้วก็เดี๋ยวพี่เขาจะแนะนำเมนูให้ค่ะรวมถึงกับมีสาวสะดุ้งนมด้วยนะคะ มีบ๊วยดำโซดาลำยองนะคะวิสกี้บลูเบอร์รี่แล้วก็กาแฟบ๊วยสำหรับเมนู signature นั่นเองค่ะ สาวสะดุ้งนมนี่คือกาแฟผสมสตรอเบอรี่ เป็นโทนกลิ่นนะคะอ่ะจริงๆแล้วนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบกลิ่นนะคะที่แบบว่ามีความหอมตามที่ตั้งเนาะอย่างเช่น butterbeer นี้ก็จะเป็นแบบ คาราเมลโซดานะคะ เป็นเครื่องดื่มของแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองค่ะนะคะแล้วก็มีเมนูอื่นๆอีกหลากหลายเลยนะมีทั้ง coffee non coffee นะคะทุกท่านสามารถมาลองชิมรสชาติความอร่อยกันได้กับร้านลองชงดูนะคะนี่เลย อันนี้ลาเต้สาวสะดุ้งนม and match กันใช่ไหมคุณพี่นะคะพร้อมกับ special bean กลิ่นเชอร์รี่รัมด้วยนะคะ ลองชิมกันได้รสชาติความอร่อยพร้อมกับมีเมนู signature ลาเต้ขี้เมาลำยอง ตัวนี้ก็จะเป็นเมล็ดกาแฟโทนเหล้านะคะนะจะเป็น rum raisin เลยนะคะพร้อมกับเขาใช้นะคะน้ำนมโคแท้เลยนะในการผสมนั่นเองค่ะแล้วก็เมนู special ราคาเริ่มต้นที่ 20 บาทเท่านั้นค่ะพร้อมกับมีเมล็ดกาแฟจำหน่ายด้วยขอบคุณนะคะถัดมาเลยอีกหนึ่งร้านค่ะด้านนี้ก็จะเป็นในโซนของขนมนะคะกับโมการุชูครีมนะคะซึ่งจะมีทั้งชูครีมนะคะ signature จะมีทั้งหมดเนี่ย4ไส้จะมีนมฮอกไกโดช็อกโกแลตมัทฉะลิ้นจี่ซากุระค่ะรวมถึงกับมีช็อกโกแลตเนาะสตรอเบอรี่ยังไม่ได้ทำใช่ไหมคะคุณพี่นะ ชูครีมมอนเตอร์ตัวเคลือบเนาะโอเคทำไม่ทันนะจ๊ะขายดีมากๆเลยแล้วก็อบกันสดๆใหม่ๆเลยคุณพี่นี่มันเป็นลูกเล็กแต่พอเราใส่ไส้ไปแล้วมันจะใหญ่ขึ้นถูกไหมคะหรือว่าไง อันนี้จะเป็นขนาดมินิด้วยนะมินินี่จะขายยังไงจ๊ะ กล่องละ120 บาทมีกี่ลูกจ๊ะ8 ลูกเลยในรสสี่ชาติรสชาติสี่นี้ใช่ไหมคะสี่รสชาตินี้ ปรุงละโอเคนะเลือกไส้ได้ก็จะมีนมฮอกไกโดมัทฉะนะคะช็อกโกแลตลิ้นจี่ซากุระนะคะถ้าเป็นชิ้นใหญ่เนี่ยชิ้นละ50ถ้าเป็นชิ้นเล็ก8 ชิ้น100 บาท นะคะยังมีกับด้านนี้ค่ะเป็นคุกกี้ลาวาด้วยก็จะมีไส้ dark choc เข้มข้น white ฉ่ำนะจ๊ะนะสามารถมาอุดหนุนกันได้นะคะและด้านนี้ค่ะอีกหนึ่งร้านค่ะ กับร้านวอร์มแอนด์โทสค่ะนะคะด้านนี้เขาจะมีขนมปังนะคะเป็นขนมปังกรอบสามารถทานกับกาแฟหรือเครื่องดื่มเมนูร้อนและเมนูเย็นได้อย่างลงตัวเลยก็จะมีเป็นแล้วก็จะเป็นเนยกระเทียมนะคะรวมถึงกับมีขนมเมอแรงด้วยเป็นเมอแรงอัลมอนด์ค่ะราคานะคะถุงละเท่าไหร่นะคะ140 บาทเท่านั้นราคาเดียวเลยนะก็สามารถเลือกได้นะคะจากร้านวอนแอนด์โทสนั่นเองนะคะตรงนี้ก็จะมีหลากหลายเลยนะลูกค้าสามารถซื้อไปทานคู่กันกับกาแฟชาได้จะเป็นเมนูร้อนก็ได้เมนูเย็นก็ดีค่ะถัดมาเลยนะคะด้านข้างกันกับร้านดาดายานะคะตรงนี้ก็จะเป็นกับขนมนะคะซึ่งมีโอบันยากินะคะหลากหลายไส้เลยถ้าเป็นแบบ original เนี่ยจะมีถั่วแดงค่ะคัสตาร์ดช็อกโกแลตชาเขียวนะคะรวมถึงกับยังมีไส้มันม่วงญี่ปุ่นด้วยไส้ช็อกโกแลตเย็น banana ด้วยนะคะรวมถึงกับโอบันยากิสตรอเบอรี่นมค่ะและตรงนี้สำหรับมันม่วงช็อกโกแลต banana แล้วก็สตรอเบอรี่นมนะคะชิ้นละ60 2 ชิ้น100ค่ะหรือถ้าเป็น original นะคะถั่วแดงคัสตาร์ดช็อกโกแลตชาเขียวชิ้นละ40 บาทเท่านั้นจ้ะรวมถึงกับยังมีวาราบิโมจิด้วยนะคะเป็นขนมหวานญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อในร้านเลยลองมาชิมรสชาติความอร่อยกันได้กับนี่เลยค่ะเป็นขนมวาราบิโมจิกล่องละ120 บาท1กล่องนะคะครบ3รสกันเลยพร้อมกับแถมฟรีน้ำเชื่อมคุโรมิสึนั่นเองค่ะ นี่เลยและด้านนี้นะคะยังมีค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะคะนี้คุณพี่ คะ ตุเล่ตุเล่หรือว่าจำชื่อไม่ได้นะ ตุเล่อัลมอนด์มันของอะโวคาโดแล้วก็เปรี้ยวหวานของสตรอเบอรี่นะคะลองมาชิมกันได้และ มีกับสตรอเบอรี่อบแห้งด้วยนะคะ กับร้าน My Strawberry ด้านนี้ค่ะนะจะมีฟองดูช็อกโกแลตสตรอเบอรี่นะจ๊ะเป็นสตรอเบอรี่สดลูกใหญ่ๆนะจ๊ะพร้อมกับนะคะเคลือบช็อกโกแลตฟองดู และยังมีกับเคลือบ candy ด้วยนะคะ เป็นเหมือนถังหูนั่นเองหลายๆท่านรู้จักกันเนาะนะก็จะมีทั้งสตรอเบอรี่คัทนะคะโปรโมชั่นพิเศษเลย ปกติค่ะไม้ละ 60 บาท ซื้อ 2 ไม้นะคะ 120 นะไม่ขายเนาะลดเหลือเพียงแค่ 100 พร้อมกับไม่พอนะ แถมฟรีอีก 1 ไม้ด้วย เท่ากับ 3 ไม้เนี่ย100 บาทเท่านั้นค่ะ กับร้าน My Strawberry นะคะ สามารถมาอุดหนุนลองชิมรสชาติความอร่อยกันได้เลยถัดมาค่ะ ร้านนี้เลยนะคะกับร้าน Lush นะคะกับชาลีแอนด์เฟนนั่นเองค่ะนะสำหรับร้าน Lush หลาย ๆ ท่านรู้จักกันอยู่แล้วเนาะนะก็เป็นร้านที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพิษณุโลกเลยในเรื่องของขนมหรือว่าของหวานนั่นเองค่ะนะปกติจะต้องแบบต่อคิวรอนะคะที่ร้านเนี่ยนะปกติแล้วหมดไวใช่ไหมคุณพี่ อันนี้ก็จะหมดแล้วนะคะมีที่เขาบอกว่าหมดไวด้วยทำน้อยด้วยไม่ใช่
ครับรอบต่อไปจะ 3 โมงครึ่งครับ
นะคะขายดี รอบถัดไปที่จะมาเติมนะคะ จะเป็นในช่วง3 โมงครึ่งนะใครที่บอกว่า